ที่จริงการสวดมนต์เนี่ยหลวงปู่ท่านบอกมีประโยชน์มหาศาลนะฮะ กรรมฐานว่า คือจิตมันจะเข้าถึงไตรสรณาคมท่านบอก เพราะบทสวดทุกบทนะมันออกมาจากไตรสรณาคม แต่ถ้าเองถึงเข้าไตรสรณาคมเนี่ย บททุกบทที่เองสวดเนี่ยเองจะมีความรู้สึก ว่าบทที่สวดเนี่ยมันหมายความว่าอะไร ไม่ต้องไปแปลเลยทั้งหมด
อ๋อ
อย่างจักรพรรดินี่ไม่ต้องแปลเลย ถ้าสวดถึงเมื่อไหร่ก็ รู้จักเรื่องราวของตัวเอง ท่านว่ามันเป็นทิพยอำนาจ
อ๋อ
จิตเป็นทิพย์จิตเราเนี่ยเป็นทิพย์
ครับ
แต่เราอยู่กับคลื่นของจักรพรรดิเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเนี่ย เรื่องราวเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเราจะรู้ทุกอย่าง
อืม
เกี่ยวข้องกับเรานะไม่เกี่ยวข้องคนอื่นนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่
อ๋อ เหมือนที่มีคนเคยถามหลวงปู่ดู่นะครับว่าบทจักรพรรดิที่ให้ไปเนี่ยมันแปลว่าอะไรแล้วหลวงปู่ก็ตอบว่าบทสวดที่ไหนเขาแปลกันเล่า
ถูกต้อง
ก็คือสวดไปก่อนเลย สวดแล้วจะรู้เอง
ใช้ความรู้สึกเอา
อ๋อ
เหมือนกับคนในอาคมอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมอาคมกับจิตมันก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ครับ
มันถึงจะใช้ประโยชน์ได้
อืม
อาคมกับจิตเป็นเนื้อเดียวกันเปอร์เซ็นต์มากขึ้น
อืม
คล้ายๆกันเหมือนกันเลยไม่ใช่คล้ายๆแต่มันยากหน่อยว่าเรายุคนี้มันวัตถุมันเจริญ จะให้มันมานั่งสวด <laughs> โอ้โห
แต่ว่า
ยากนะพูดถึง
ตอนที่หลวงตาอยู่วัดสแกก็คือหลวงตาไม่สนไอ้พวกอาคมนี่เลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยไม่เล่นนะฮะ
มันเพราะอะไรเหรอครับ
มีพระหลายองค์ให้ไปเรียนอาคม อย่างหลวงพ่อหัวนี่ให้ลูกศิษย์มา ทาบทามหลายครั้งนะ
ครับ
บอกให้ไปเรียนสรรพวิชาที่ท่านเรียนมานะหลวงพ่อหัวท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทียนวัดกษัตริย์
อืม โอ้
ท่านมีวิสรรพวิชาเยอะมากเลย
ครับ
ทำตะกรุดในน้ำ ทำตะกรุดปีละดอก
อ๋อ อืม
<laughs> ดูธาตุ ดูโอ้เยอะเลย เป็นตู้เลย
อ๋อ
หนังสือ
ครับ
มาจาก อยุธยามาจากวัด มันอยู่แถวๆนั้นวัดประดู
อืม ไปดูทรงธรรม
ใช่
อ๋อครับ
มันมาจากแถวนั้นนะมันมารวมที่วัดไอ้พุทธสวรรค์ไง
อืม
ท่านให้เด็กให้ลูกศิษย์มาเกลี้ยกล่อมอยากให้เรียน
ครับ
ถ้าหลวงตาเรียนกับท่านหลวงตาก็ต้องเป็นเจ้าวาดอยู่ที่ท่านแล้ว ใช่ไหมมันก็ต้องสักละ
อ๋อลายพร้อยเลยคราวนี้
ลูกศิษย์วัดพุทธสวรรค์เนี่ยถ้าไปแต่ถ้าแพ้เขาห้ามเข้าวัดนะ
โอ้
เขาห้าม
โอ้
ไม่รู้ว่า
ไม่เอาดีกว่า
หลวงตาอยู่มาถึง3 เดือนหลวงตาก็เห็นแล้วไง พอดีหลวงตาไปเรียนกับหลวงปู่ก่อนไง
ครับ
ท่านบอกอย่าไปเรียนเลย ไอ้พวกนี้เองเคยเรียนมาหมดแล้วล่ะท่านบอก
อ๋อหลวงปู่ท่านก็ห้ามไว้ด้วยเหรอครับ
อย่าไปเรียนท่านบอกเรื่องพวกนี้เองเรียนมาแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไร เองเข้าถึงใจสรณาคมนั่นแหละท่านว่า
อ๋อ
เมื่อก่อนท่านให้สวดพุทธังสรณังคัจฉามิไง
ครับ
ธัมมังสรณังสังอยู่ตรงนี้แหละท่านบอกนี่คือสรรพวิชาทั้งหมดในพุทธศาสตร์มันอยู่ตรงเนี้ย
อืมลัดสั้นแล้ว
ถ้าเองจะไม่เกิดเองก็ไปพุทโธเลย
ครับ
พุทโธเลยถ้าเองจะเกิดก็ธัมโมสังโฆไปอีก เพราะไอ้สังโฆนั่นคือโพธิสัตว์มั่งปัจเจกมั่งอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเองเข้าถึงพุทโธเองก็ไม่เกิดเลย
อ๋อเหมือนอย่างที่ท่านสายหลวงปู่ทาง
ใช่
วัดป่าก็บอกให้ภาวนาพุทโธอย่างเดียว
ถูกแต่มันยากหน่อยฮะ
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องจดจ่อไง
ครับ
มันไม่ง่ายๆนะที่จะเข้าถึงนะ
อ๋อ
ถ้าเข้าถึงสาธุด้วยฮะ
ครับ
ท่านก็เลยต่อไปไตรสรณาคม ท่านให้ปิดอบายภูมิไง
อืม ก็คืออย่างน้อยก็ไม่ตกต่ำแน่
คำว่าปิดอบายภูมิคือเวลาท่าน แผ่นภาพที่ท่านให้เราสวดครั้งแรกอ่ะ เวลานั่งพับเพียบแล้ว นั่งคุกเข่ามองภาพพระเนี่ยท่านให้ถวายชีวิตไง พุทธังชีวิตตังเมปูเชมิถวายชีวิตกับพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์นะ ช่วงที่กราบเนี่ย เราก็มองภาพพระ เราต้องการเอาพระที่เรากราบเนี่ย ไปบันทึกที่ใจ ใช่ไหมล่ะ
ๆครับ
ดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจไงถ้าเรามองบ่อยๆกราบบ่อยๆบันทึกบ่อยๆเนี่ยตาเราเห็นรูปเนี่ย ถามว่าจิตเราสัมผัสนามธรรมไหมสัมผัสความรู้สึกไง
อืม
พระนั่นก็จะ สว่างมั่งอะไรมั่ง
อืม
พระท่านก็จะยิ้มให้เราด้วย แต่พระท่านไม่ยิ้มหรอกคือนามธรรมท่านยิ้ม อย่างหลวงปู่อย่างเนี้ย ได้หมดเลย
อืม
นี่จะเป็นสรรพวิชาที่ถ้าเราตั้งใจฝึกจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรามองมนุษย์เนี่ยเราเห็นรูปเนี่ย เราสามารถจะสัมผัสที่จิตเขาได้ เขามีความรู้สึกไง เขามีความรู้สึกเป็นทุกข์เนี่ยเราก็สามารถจะแผ่เขาได้ ใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
คือมันรูปกับนามไง
อืม
ก็เหมือน เราเกิดมา ตอนจำความได้เนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยเห็นรูปเนี่ย เราก็จะสัมผัสนาม เราก็จะรู้ไอ้นามนั้นคืออะไร โต๊ะเก้าอี้มนุษย์อะไรพวกเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ปิ้งไก่อะไรพวกเนี้ยถ้าเรารู้สึกปิ้งไก่มันก็รู้สึกแล้วว่า มันต้องหอมมันต้องลักษณะเนี้ย
มีรูปรสกลิ่นเสียงมาเลย
ถูกต้องนะฮะ
อ๋อ
การกราบพระเป็นก็เหมือนกันคล้ายๆกันท่านบอก เพราะรูปพระเนี่ย ท่านมีรูปมีนาม อย่างรูปหลวงปู่เอารูปหลวงปู่นะ รูปท่านก็คือหลวงพ่อเราเห็นแต่รูป แต่นามคือบารมีท่าน
ครับ
มันเป็นสายใยบารมีท่าน คือกรรมที่ท่านทำในอดีตเนี่ยอยู่ที่รูปท่าน เหมือนกรรมเราอะก็อยู่ที่รูปเรา ที่หมอดูมาดูว่าเอ้ยเรามีอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยบ้านอยู่อย่างนี้เงี้ยเขารู้ได้ไงอะ เขาก็รู้ที่เราแหละ
อ๋อจริงๆเราเฉลยเขาเอง
ใช่
ครับ
มันเป็นวิชาหมอดู แต่เขาเอาไปไม่เป็นประโยชน์แค่นี้เอง คือเขาฝึกไป สั้น
อืม
ทำให้อายุสั้นหมายถึงว่าบารมีสั้นเพราะชาติเดียว ทำไมไม่เอาไปเป็นประโยชน์ ชาตินี้ไปอนาคต พวกหมอดูที่แม่นๆนะ
อ๋อเหมือนกับว่าคือเขาได้วิชาในการดูแต่ว่าเขามีราคาที่ต้องจ่าย
แต่
ด้วย
เขาไม่เข้าใจในอนาคต
อืม
เขาเอาปัจจุบันชาติ
ชาติเดียวพอ
เอา ทรัพย์ ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมล่ะ
ครับ อืม
มันก็เลยอนาคตมันก็เลยดูไม่แม่นแล้ว
อ๋อแล้วเหมือนว่าพอเขาได้ทรัพย์แล้วคือใจมันก็อาจจะไม่นิ่งเหมือนเดิมด้วย
ถูกติดแล้วฮะ ติดแล้ว
อ๋อ
ติดคลื่นนะขีดคลื่นทางโลก มันจะไม่แม่นเหมือนเดิมไม่สังเกตเหรอใหม่ๆเนี่ยหมอดูใหม่ๆโคตรแม่นเลย
ครับ อืม
พอนานเข้าก็
อืม
ผิดมั่งถูกมั่งแล้ว
งั้นถ้าเราจะดูแม่นก็คือต้องไปหาดูหมอดูที่เป็นดาวรุ่งก่อน
<laughs> ถูกต้องเลย <laughs> แต่สรรพวิชาพวกนี้ มันมาจากพุทธศาสตร์ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
น่าเสียดายว่าเขาไม่เอาไปสร้างบารมีเขาไง
อืม
ถ้าเข้าใจภพภูมิเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจคือคิดไกลๆอ่ะ เขาจะไม่ทำแล้ว
อืม
เอามาเป็นประโยชน์มากกว่า
อืม
อ้าวจริงๆ
ครับ
ในเวลาอย่าง เอามีอะไรถาม วันนี้วันดีนะผู้คนมานี่รวยทุกคนเลยนะเนี่ย บางคนก็รวยเร็วหน่อย บางคนก็ค่อยๆรวย
เป็นคำถามที่ส่งขึ้นมาเมื่อกี้เจ้าค่ะ เดี๋ยวขออ่านนะเจ้าค่ะ เพราะว่า เกี่ยวกับวิญญาณหรือผีอะไรเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าแม่ชีก็ขออ่านแทน ในโลกของวิญญาณผีจะพูดความจริงในเหตุการณ์ต่างๆระบุชื่อบุคคลต่างๆว่าใครคือชาติปัจจุบันผีแบบไหนและคนแบบไหนจะสื่อสารตามความเป็นจริงได้ คนที่สามารถถามผีเกี่ยวกับข้อมูลในอดีตนอกจากพระอริยสงฆ์และพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วคนทั่วไปที่มีวิชาอาคมจะถามผีแล้วมาบอกผีว่า คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นเราสามารถเชื่อผีได้ไหมเจ้าคะ
ทุกอย่างพิสูจน์ได้ฮะ จริงๆแล้วคนที่สัมผัสผีไม่ใช่พระหรือไม่ใช่ฆราวาส มากน้อยนะฆราวาสเนี่ยจะมากกว่าพระนะ เพราะว่าพระเนี่ย เมืองไทยมันมีอยู่ไม่กี่แสนเนี่ย แต่คนที่สัมผัสผีได้เนี่ยหลายสายนี่เยอะแยะไปหมดนะ เขาไม่ถามผีอิเรอิเทหรอกฮะ เขาก็ถามพวกจาตุมฮะ
อ๋อ
เพราะพวกจาตุมเนี่ย
ก็เป็นเทวดาใช่ไหมเจ้า
บาง ใช่พวกลุกเทวดาอากาศเทวดา
จตุ
หรือภูมิเทวดา
ตุมหาราชิกา
หรือดาวดึงส์พวกเนี้ยเขาจะถามพวกเนี้ยเขาจะไม่ถามพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายหรอก
อ๋อ เนี่ย
อันนั้นมันโกหกได้อยู่แล้ว <laughs> คือมันหลอกตัวเลขได้อยู่แล้วว่าเถอะ
แล้ว ก็เป็นคำถามที่หลวงตาตอบเมื่อสักครู่นะคะว่าต้องเป็นผีระดับไหนก็คือระดับจาตุมนะ
ถูกต้องฮะคือมีความละเอียด
แล้วต้องปฏิบัติคนนะคะต้องปฏิบัติยังไงถึงสื่อสา
โอ้อารมณ์ดีก็คุยกับผีได้แล้ว
ร อ๋อ
คนอารมณ์ดีเนี่ยคุยกับคนก็ยังดีไงคุยกับผีก็ง่ายไง <laughs> ถ้าคนอารมณ์เสียเนี่ย <laughs> คุยกับคนยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วไปคุยกับผีจะรู้เรื่องได้ยังไง สวดมนต์นี่แหละสวดไปเรื่อยๆบางคนก็เห็นผี พอเห็นแล้วเนี่ย ท่านบอกว่าจำอารมณ์ที่เห็นได้ไหม พยายามจำพยายามไปสวดมนต์หลายๆที่ หลายๆที่จะบอกไปหลายๆที่เพราะบางที่มันเกี่ยวพันกับเราเนี่ยเวลาเราไปแล้วมันเบาได้ง่าย บางที่เนี่ยสวดทั้งปีก็ยังไม่เบา <laughs> มันไม่ยอมไปที่อื่นนะ ใช่ไหม
อืม
คือเหมือนพระธุดงค์อ่ะ ถ้าอยู่ที่ไหนมัน ไม่สงบคือมันไม่น่ากลัวเขาก็ย้ายลงไง เขาย้ายไปที่อื่นฮะ
อืม
ย้ายไปที่น่ากลัวเพราะน่ากลัวมันก็จอกับคำภาวนาไง
อ๋อ
ท่านต้องการให้จิตเบาต้องการให้จิต มีกำลังไง ถ้าทำให้จิตรู้ไง มันก็ต้องหาในที่น่ากลัวที่แรก ที่เปลี่ยวๆอะไรประมาณเนี้ย
มา หมายถึง up หมายถึงถ้าทางโลกคืออัปเกรดหน่อยว่าถ้าอยู่ที่เดิมมันก็
ถูกต้องนะ คือพยายามหน่อยว่าเราสวดมนต์มาหลายปีแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่ไปหน้ามาหลังสักที
ผ่านแล้ว
กูขี้เกียจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืม อื
<laughs> นั่นก็ขี้เกียจเราเป็นหลักอะ
ม
สองก็เล่นทางโลกมาก ถามก็คุยกันเยอะ ขึ้นไม่ติดต่อ มันจะไปเรียนจบได้ไงล่ะ มันก็เรียนไม่จบอยู่ดีอะ
หมายถึงพอสวดจบแล้วถ้าเกิดเราไปทางโลกปั๊บมันขาดเลยเหรอครับ
ถ้าเรา อารมณ์ทางโลกหรือทุกข์ไม่ดีเนี่ยมันขาดนะ ขึ้นมันไปเลยฮะสายใยขาดเลยฮะ เห็นหน้าคนที่เขียดโกรธปั๊บเนี่ยสายใยขาดเลย
อ๋อก็เลยต้องหลับตาสวด
<laughs> สายใยไม่ดีบางทีมองไปนานๆเข้ามันก็เพิ่มสายใยเป็น5 นาที10 นาทีไปเรื่อยๆมันยาวไปเรื่อยๆไง
อ๋อ
มันเหมือนกับคล้ายๆเราเวลาเราสวดปั๊บเนี่ยเราลุกขึ้นสวดสเปนแล้วก็สวดต่อ สวดต่อพิจารณาต่อเนี่ยขึ้นมันก็ต่อไง เราเห็นคนอ่ะเอ้าแผ่ให้มันหน่อยอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยพิจารณาเหมือนยายเนี่ย ก็พิจารณาไปแผ่ไป แล้วก็บันทึกไป แล้วแต่เราอ่ะ แล้วแต่ภารกิจเรา คืออยู่ในคลื่นเนี่ยให้ได้แล้วแต่ละวันนะ คลื่นหลวงปู่คลื่นจักรพรรดิคลื่นพรหมวิหาร คลื่นของการพิจารณา ใช่ไหม มันก็ยืนเดินนั่งนอนนะ หลวงปู่ทำไม ให้หลวงตาทำสถานที่ ไม่ให้ทำอะไรเลย
ครับ
ให้กินนอนสวดมนต์นะ
ครับ
ที่ทำไม่ให้ทำนะที่ทำนะเขามีคนทำหมดเลย ทุนเว้นที่อย่างเดียวคือกินนอนสวดมนต์แค่นั้น ถ้าทำไม่ได้ปี2 ปีเนี่ยสมควรออกจากวัดได้แล้วล่ะ
แสดงว่าไม่รุ่งละ
ไม่แล้วฮะเพราะว่า ไม่เอาจริงแล้ว ไม่เอาจริงวันนี้พรุ่งนี้จะเอาจริงไหม เป็นประโยชน์กับตัวเองไหมไม่เป็น เป็นประโยชน์กับวิญญาณไหมไม่เป็น เป็นประโยชน์ในชาตินี้ไหมไม่เป็น เป็นประโยชน์ช่วยหลวงตาได้ไหม ไม่ได้
ไม่เป็นอะไรสักอย่างเลย
ไม่เป็นเลยไปตามกรรมเลย <laughs> ไปตามกรรมเลยชัดๆเลย
วิญญาณก็ฝากความหวังไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ฮะ
ครับ
วิญญาณเป็นทุกข์มากนะตอนเนี้ยหลวงปู่จริงๆหลวงพ่อท่านพูดจริงๆเลย ท่านบอกในอนาคตเนี่ยมันจะมีความวุ่นวายมันจะมีภัยธรรมชาติมันจะมีโรคระบาดคนมันจะตายก่อนกำหนด มันจะมีโรคสารพัดโรคที่เราเห็นนะโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจโรคมะเร็งพวกนี้ตายก่อนกำหนดหมด เองเหลือวันหนึ่งเองตายปั๊บมันต้องคูณ50เข้าไปลองคิดดูดิ นับโลกวิญญาณด้วยเอา ถ้าเองฝึกปั๊บนึกถึงข้าปั๊บแผ่มันปั๊บมันน้อมปั๊บมันเปลี่ยนปุ๊บเลย
อืม
พิสูจน์มาแล้ว เปลี่ยนมาเป็น พอเป็นโกรธแล้ว
อืม
เปลี่ยนวิญญาณพวกนี้
อืม
หน่วย เช่นว่าสมัยก่อนลูกศิษย์หลวงพ่อ คณะหลวงตานี่นะ
ครับ
หน่วยกวาดขยะวิญญาณ
เทศบาล
เดี๋ยวนี้ มีคณะเพิ่มขึ้น
ครับ
มีคณะเพิ่มขึ้นคณะกวาดวิญญาณ
อ๋อ
มีคณะที่มากที่สุดคือ ชีวิตมีประโยชน์เห็นไหมเข้าไป
อ๋อ
นั่นนะคือหน่วยกวาดวิญญาณ ทำความสะอาดวิญญาณ
อ๋อ
ไม่ใช่มันจะไปหมดนะไม่ใช่
ครับ
วิญญาณเขาติดเนี่ยเขาก็ไม่ไปไม่รู้ว่ามันไม่น้อมมันก็ไม่ไปแหละ
อืม
มันน้อมอะไรมันไปเมื่อนั้น
อืม
เหมือนเราน่ะเขาเอาของมาให้เราเราไม่เอาอ่ะ
ก็ต้องให้บ่อยๆป่ะครับ
ถูก มันอยู่ที่มันน้อมถ้ามันไม่น้อมเนี่ยมันไม่ไปหรอก
อืม
บางทีมันมีความโกรธมีความอาฆาต ใช้เวลานาน มันไม่ยอมน้อมมันไม่ไป มันจะรอ
รอ
ใช่
อ๋อ
รอเช็คบินใครก็ได้ที่ทำให้มัน มีทุกข์
ก็ถ้าเทียบเหมือนเราบ้างถ้าเราโกรธอยู่เราก็คงจะไม่ ยอมดีด้วยสักรอบเดียวมันก็ต้องให้ง้อก่อนมั้งครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
เพราะนั้นชีวิตมีประโยชน์นะฮะ
อืม
อย่าไปเพลินมากท่านบอก โลกมันไม่แน่นอนหรอกเนี่ยยิ่งยุคนี้ยิ่งรีบต้องรีบทำเนาะ โลกมันก็จะกำลังจะเปลี่ยนแปลงไม่เห็นนะ เปลี่ยนแปลงทั่วโลกนะมันจะเกิดอะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
อย่างพอหลวงตาพูดถึงน้อมไปแผ่บุญไปอะไรอย่างดวงวิญญาณที่ตึกสตงที่จตุจักรที่ถล่มอะค่ะ
ไปเหลือพวกไปแล้ว
เราช่วยเขาแผ่จากตรงนี้ถึงไหมเจ้าคะเราไม่รู้จักเขา
เขาไปแล้ว
เขาไป
หน่วยจะเข้าหน้าเขาไปเรียบร้อยแล้ว
ไหน อ๋อ
ไม่ต้องกลัวหรอก พอเขาได้ยินเนี่ยเขาไปก่อนหลวงตาอีก
เอ้าเหรอคะ
จริงๆ โอ้โห ยกเว้นมันไม่ยอมกันแล้ว
ยังมีข้อสงสัยว่าอย่างเป็น แรงงานพม่าเขาจะฟังเราสวดภาษาไทยออกไหมเจ้าคะ
ในโลกวิญญาณภาษาจิตภาษาเดียว
ภาษาจิตนะเจ้าค่ะ
ภาษาบุญกับภาษาบาปอย่างเดียวเลย
อ๋อ
โลกวิญญาณทั้งหมดเลยในโลกวิญญาณเนี่ย ภาษาเดียว ไม่ว่าประเทศไหน คือภาษาใจ คุยกันด้วยใจ อยากให้คุยด้วยใจเนี่ยจะได้คุยกับฝรั่งมันนะ
ใช้จิตใช้ใจคุยนะคะ
ใช่
ไม่ต้องฟุตฟิตฟอร์ไฟละ
ไม่ต้องนึกถึงมันมันก็ตอบมานั่นแหละ มันไม่มีธาตุไง มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณมันเป็นความรู้สึก เวลาเราถามเขาถามด้วยความรู้สึกไง ไม่เชื่อก็ลองเนี่ยสวดมาตั้งนานแล้วเนี่ย นะสวดบ้านไหนสวดประจำเนี่ยก็นึกเอาที่บ้านเนี่ยบ้านฉันเนี่ย วิญญาณบิดามารดาสวดมานานแล้วเนี่ย วันนี้ ขอพิซซ่าสักกล่องอะไรประมาณเนี้ย นึกในใจ
อ๋ออย่างยกตัวอย่าง เรามองตาเขาเรารู้ว่าเขาคิดอะไร
ก็ได้ ถูก
แล้วเราก็สื่อสารเขาในใจโดยไม่ต้องพูดใช่ไหมคะอ๋อ
ถูก ถูก สมัยที่หลวงตาฝึกเขายังถามเลยนั่งคุยกันเนี่ยเฮ้ย นึกในใจว่าเอ็งสวดแล้วเอ็งจะไปไหน เฮ้ยกูจะไปสวด ถามได้นะ
แอบคุยกันโดยที่
เนี่ยสวดอยู่เนี่ยแหละ
งั้นก็ค
พอสวดเสร็จแล้วดูดูมันไปส้วมหรือเปล่า
ุยกันในใจใช่ไหมคะอ๋อ
ถูกต้องเลยเขาเรียกว่าโทรจิต
อ๋อโทรจิต
โอ้ม่วนนะเนี่ย ถ้าอยากม่วนนะต้องสวดบ่อยๆนึกถึงหลวงปู่บ่อยๆแล้วท่านจะม่วนอยู่คนเดียวนะในห้องนะ
หลวงตาเจ้าค่ะ ม่วน
ม่วนกับผีกับวิญญาณนะใช้มันได้เฮ้ยเปิดไฟให้หน่อยเดี๋ยวก็เปิดให้แล้ว
ไม่ต้องวิ่งใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ต้อง
วิ่งหนีเลยตกใจ
มันจะไปหนีทำไมอ่ะวิญญาณมันไปจากคน
โอเคเจ้าค่ะ
พวกพดพ่อมดหมอผีทำไมมันเอาผีมาใช้ได้อ่ะ
อืม
ใช่ไหมหนูไม่ไปเขามัดหนูโน่นนี่นั่นเคสนี้เยอะแยะที่หลวงตาไปสเพมา โหมันต้อง พังสำนักมันนู่นแหละ มันต้อง เชิญบารมี อธิษฐานบารมีรวมหลวงปู่บารมี โพธิสัตว์ทุกองค์ พร้อมบริวารท่านทั้งหมดช่วยหน่อย ช่วยลื้อพวกนี้หน่อย
อ๋อ
คือมันไม่เป็นประโยชน์กับตัวมันเองแล้วมันยังเป็นภัยกับในโลกวิญญาณไง คือมันจะทำบาปต่อไปเรื่อยๆไง ก็ตัดมันซะตอนนี้ไม่ให้มันมีศัตรูมากขึ้นไง นี่เราสงสารมันนะ เราก็เลยไปพัง สำนักมัน แผ่วิญญาณไปหมด
ก็เหมือนช่วยไม่ให้ต้องทำบาปต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องฮะ
ครับอืม
ก็เหมือนคนที่ทำไม่ดีบางทีเราก็อธิษฐานเฮ้ยมึงน่าจะตายแล้วล่ะ ถ้ามึงตายตอนนี้นะมึงก็จะรู้แล้วโอ้ถ้ากูอยู่นะกู ทำบาปต่อไปนะ
ครับ
มันก็จะขอบคุณนะครับหลวงตาที่ช่วยผม
อืม ครับงั้นเราก็ ต้องช่วยด้วยการสวดจักรพรรดิใช่ไหมครับ
ถูก